สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู เรามาเริ่มต้นข่าวที่ โมฮัมเหม็ดบินซาลมานเกือบเป็นเจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนซื้อนิวคาสเซิลมีรายงานว่าก่อนที่กลุ่มทุน Public Investment Fund ของโมฮัมเหม็ดบินซาลมานจากซาอุดิอาระเบียตัดสินใจซื้อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด พวกเขาได้พยายามถึงสองครั้งที่จะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และล่าสุดคือเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ แหล่งข่าวยังได้อ้างว่าโมฮัมเหม็ดบินซาลมานได้บอกกับตระกูลเกลเซอร์ว่าเขาต้องการอำนาจทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จในการบริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนที่เขาได้ตัดสินใจเทคโอเวอร์กิจการของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแทน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบริหารโดยตระกูลเกลเซอร์สัญชาติอเมริกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนว่าจะขายสโมสรทั้งที่แฟนบอลจำนวนมากได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่า เกลียดการบริหารและการดำเนินนโยบายต่างๆของพวกเขาตลอดที่ผ่านมา ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของแฟนบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างแท้จริงหลังจากสิ้นสุดยุคของไมค์แอชลีย์เจ้าของสโมสรคนเดิมที่ถูกแฟนบอลมองว่า รวยแต่ขี้เหนียวตลอดที่ผ่านมาเสียทีและได้เจ้าของสโมสรคนใหม่ที่เป็นโมฮัมเหม็ดบินซาลมานจนกลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทันทีในเวลานี้จึงไม่แปลกที่พวกเขาได้รับการจับตามองว่าไม่นานจากนี้จะกลายเป็นเสือที่น่ากลัวในเวทีพรีเมียร์ลีกถ้าปีนี้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดแดนผู้ดีโดยไม่ร่วงชั้นไปเสียก่อน ก่อนที่จะถึงวันนี้ที่รอคอยของทูนอาร์มี่ โมฮัมเหม็ดบินซาลมานเกือบจะได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรายงานว่าเขาได้แสดงความสนใจครั้งแรกว่าอยากจะเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วล่าสุดคือปีที่แล้ว The Daily Mail ได้ยืนยันว่าโมฮัมเหม็ดบินซาลมานได้พยายามเทคโอเวอร์กิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสองครั้งจริงและแหล่งข่าวก็ได้ระบุเพิ่มเติมว่า โมฮัมเหม็ดบินซาลมานนั้นต้องการควบคุมการบริหารงานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นคืออุปสรรคที่ทำให้ดีลดังกล่าวล่มไป เพราะตระกูลเกลเซอร์เต็มใจที่จะขายให้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดที่พวกเขาถืออยู่ ทำให้โมฮัมเหม็ดบินซาลมานต้องเดินจากไปและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตระกูลเกลเซอร์ก็ได้หนุนหลังโอเลกุนาโซชาในการเสริมทัพด้วยนักเตะระดับท็อปมากมายไล่ตั้งแต่ เอดิสัน คาวานี่ ดอนนี่ ฟานเดอร์บีก อเล็กซ์ เตลเลส และฟากุนโด เปยิสตรี ที่ถูกซื้อเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในขณะที่ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงที่ผ่านมาก็เดินหน้าเสริมทัพด้วยนักเตะ เวิลด์คลาส อย่างคริสเตียโน โรนัลโด จาดอน ซานโช ราฟาเอล วาราน และทอม ฮิตตัน อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงมีงานอีกมากมายให้ต้องจัดการถ้าหวังจะเอาชนะใจแฟนบอลให้ได้ และหวังจะได้รับการสนับสนุนจากพวกเขาแฟน Red Devil จำนวนไม่น้อยรวมถึงอดีตผู้เล่นของยูไนเต็ดต่างรู้สึกไม่พอใจกับการตัดสินใจของสโมสรที่ร่วมรายการยูโรเปียนซูเปอร์คัพ ย้อนไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแม้สุดท้ายแล้วสโมสรก็ได้ตัดสินใจถอนตัวแล้วก็ตาม รวมถึงการบริหารงานโดยทั่วไปและการดำเนินนโยบายในตลาดซื้อขายนักเตะตลอดที่ผ่านมาด้วย ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเกลเซอร์กับฐานแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหน สิบเอ็ด ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าหากได้สองกองกลางเป้าหมายหลังคู่หูเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเนทำผลงานร่วมกันไม่ถูกใจแฟนบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวโอเรลีแยงชูอาเมนีกองกลางดาวรุ่งโมนาโกเข้ามาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้า หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับต้นสังกัดตั้งแต่ฤดูกาลก่อนจนมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว อย่างไรก็ตามปีศาจแดงคงต้องเปิดศึกกับทั้งเชลซี แมนซิตี้ และเรอัลมาดริดที่ตามให้ความสนใจมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่เหมือนกัน ขณะที่โมนาโกตั้งค่าตัวไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนั้นแมนยูไนเต็ดยังวางดีแคลนไรซ์กองกลางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง ที่จะดึงเสริมทัพในปีหน้าอีกด้วย โดยคาดว่าค่าตัวของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีคงไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว หากปีศาจแดงได้ทั้งชูอาเมนี่และไรซ์มาเป็นตัวจริงแทนเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเนซึ่งทำผลงานไม่ค่อยถูกใจแฟนบอล แต่ต้องเสียปอป็อกบาไปให้เรอัลมาดริดก็คาดว่าไลน์อัพจะเป็นดังนี้นะครับ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มต้นจากผู้รักษาประตูคงจะยังเป็นดาบิดเดเคอา ในทวารชาวสปานิชที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้ดีนเฮเดอร์สันต้องนั่งสำรองต่อไป ส่วนแผงแบ็กโฟร์ให้อารอนบันวิสกาประจำการทางฝั่งขวา ผู้เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวาราน ขณะที่ลุคชอทำหน้าที่แบ็กขวา ขยับมาที่มิดฟิลด์คู่กลางเป็นไรซ์กับชูอาเมนี่ ในขณะที่สามแนวรุกจะเป็นจาดอนซานโช ปีกขวา มาคัส แรชฟอร์ด ปีกซ้าย และบรูโน่ ฟ r นันเดส คอยปั้นเกมให้คริสเตียโน โรนัลโดที่รับบทกองหน้าตัวเป้า ข่าวสุดท้ายต่อด้วยแมนยู ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ เชลซี ร่วมใจเช่าเจ็ต นำนักเตะอเมริกาใต้กลับอังกฤษ ทีมพรีเมียร์ลีกร่วมใจลงขันเช่าเครื่องบินเจ็ตไปรับเก้านักเตะอเมริกาใต้ในเกมบราซิลพบอุรุกวัยเพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และเชลซี สี่สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกร่วมกันลงทุนเช่าเครื่องบินเจ็ต เพื่อนำนักเตะอเมริกาใต้เดินทางกลับอังกฤษตามรายงานจากเดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดี ในเวลานี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ยังเล่นกันไม่จบโดยคู่บราซิลกับอุรุกวัยจะเล่นกันคืนวันพฤหัสบดีนี้ตามเวลาเช้าวันศุกร์ของประเทศไทย ทำให้บรรดาทีมดังในพรีเมียร์ลีกต้องยอมจ่ายค่าเช่าเครื่องบินเจ็ตเพื่อนำนักเตะกลับมาให้ได้ไวที่สุด แม้รัฐบาลอังกฤษจะผ่อนปรนมาตรการไม่บังคับให้นักเตะในประเทศลิสต์สีแดงต้องกักตัวอีกต่อไป แต่ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดของโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กับพรีเมียร์ลีกจึงทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งหมดจะกลับมาลงเล่นให้ต้นสังกัดในวันเสาร์นี้ได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามสโมสรต้นสังกัดต้องการอำนวยความสะดวกแก่นักเตะของตัวเองโดยส่งเจ็ตไปรับถึงเมืองมาเนาส์ประเทศบราซิล โดยยูไนเต็ดมีสองผู้เล่นในนัดนี้คือเฟร็ดและเอดิสันคาวานี่ ส่วนลิเวอร์พูลมีอลิซงเบเกอร์กับฟาบินโญ แมนซิตี้มีเอเดซอนกับกาเบรียลเชซุส ด้านเชลซีมีเตียโกซินวา นอกจากนั้นราฟินยาของลีดส์ยูไนเต็ดกับดัลลัสหลุยของแอสตันวิลล่าก็จะร่วมเดินทางกลับมาด้วย และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราประจำวันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่า แมนยู ขอบคุณครับ